สวัสดีเพื่อนๆช anel เค ซี Gaming นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ace Combat ห้า The Unsung War กันอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อนๆคงจะสงสัยว่า เอ้า ก็ภารกิจทุกภารกิจเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทุก mission ก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ และยังจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ Ace Combat ห้า The Unsung War อีกนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมาปล่อยของ อ่า เป็นของ เป็นของดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดู มันคืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลย A Blue Dove for the Princess เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้นะครับว่ามันคืออะไร แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ A Blue Dove for the Princess เนี่ย มันก็คือไอ้เจ้าหนังสือปกสีแดงๆ ที่นางาเสะชอบเดินถือไปถือมาใน cutscene อ่า ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบตอนต้นตอนกลางหรือตอนท้ายๆเนี่ย จะมีปรากฏออกมาหมดเลยนะ ไอ้เจ้า A Blue Dove for the Princess เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ mission แรกหรือตอนแรกอะที่เจ้า A Blue Dove for the Princess เนี่ยปรากฏออกมา น่าจะเป็นตอนที่ นางาเสะเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องลูกเรือเนาะ น่าจะเป็น mission สี่แล้ว เจเน็ตเนี่ยก็เอากล้องไปถ่ายมา ก็เห็นนางาเสะเนี่ยกำลังนอนอ่านหนังสือนั่งอ่านหนังสือไอ้เล่มสีแดงเนี่ยอย่างสบายใจเลยนะครับ แล้วก็จะมีปรากฏหลังจากนั้นอ่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แม้กระทั่งตอนที่นางาเสะถูกยิงตกในแดนศัตรูเนี่ยเจเน็ตก็ไปเจอหนังสือเล่มเนี้ยของนางาเสะถูกวางทิ้งไว้อยู่เนาะ หรือจนไปถึงตอนสุดท้ายเลย cutscene ตอนสุดท้ายเลยตอนจบของ Ace Combat ห้า ก็มีรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังนั่งอ่าน อ่านหนังสือสีแดงๆปกสีแดงๆนี่อยู่ก็คือ A Blue Dove for the Princess โอเค แล้วคราวนี้ A Blue Dove for the Princess เนี่ยมันคืออะไรนะ ถ้าจะให้บอกว่า มันเป็นนิยายเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ เพราะว่ามันสั้นไป เอาเป็นว่าผมขอเรียกมันว่ามันเป็นนิทานแล้วกันนะครับ มันเป็นนิทานเรื่องนึงที่นางาเสะเนี่ยติดใจมากชอบนิทานเรื่องนี้เอามากๆเลยนะครับ แล้วเอ่อคือตอนแรกผมก็เข้าใจว่าไอ้นิทานตัวเนี้ยมันก็คงเป็นกิมมิคเล็กๆที่เขาเอามาผูกเรื่องกับปีศาจลาสกรีสนะครับ ซึ่งอยู่ในนิทานนี้ แต่พอหาไปหามาไปดูมาบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วแม่งมีออกมาเป็นเล่มจริงๆแม่งมีวางขายวางขายกันจริงๆนะแบบทำเป็นเล่มจริงๆมีการแต่งเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะผมก็เลยแบบโอ้โหผู้พัฒนา Ace Combat นี้สุดยอดนะคือเขาไม่ใช่แค่สร้างเกมไม่ใช่แค่พัฒนาเกมอ่ะเขายังสร้าง story ให้มันอ่ะเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ สุดยอดมากเลยและคือคราวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าต้นฉบับอ่ะมันมีแค่ภาษาญี่ปุ่นหรือว่ามันมีภาษาอังกฤษด้วยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเป็น เวอร์ชันที่แฟนเขาแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับคือตอนนี้ผมได้แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเรียบร้อยหมดแล้วแปลเสร็จแล้วนะครับเนื้อเรื่องใน A Blue Dove for the Princess เนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด บทนะครับเอ่อเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้านกกับ จกเจ้านกพิราบตัวหนึ่งสีฟ้านะครับกับเจ้าหญิงเอ่อไม่ยังไม่พูดอะไรมากตอนนี้ละกันเดี๋ยวจะเป็นการ spoil คือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะทำคลิปนะครับมาเป็นเหมือนเป็นการเล่าให้ฟังแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วอย่าเลยเดี๋ยวจะเสียอรรถรสกันเปล่าๆก็เลยไปทำนะครับพยายามทำเป็นรูปเล่มเนาะใส่ภาพประกอบนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์ผมทำเอาไว้แล้วโดยในลิงก์นั้นนะก็จะใส่ เวอร์ชันภาษาอังกฤษที่เป็นต้นฉบับที่ผมเอามาแปลแล้วก็ฉบับแปลภาษาไทยที่ผมแปลไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ใต้คลิปนี้สามารถดาวน์โหลดไปอ่านได้เลยจะได้รู้ว่าทำไมนางาเสะ ถึงติดอกติดใจอีเจ้านิทานนี้ขนาดนี้แต่ในส่วนตัวผมนะอ่านครั้งแรกนี่ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ย เออชอบว่ะคือในนิทานอ่ะมันจะชอบสอดแทรกอะไรหลายๆอย่างให้เราคิดเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกแบบอ่านจบครั้งแรกนี่แบบ อินอะอินอะเออไม่ไม่ไม่บอกเลยกันว่าเป็นยังไงต้องลองไปอ่านเอาเองไม่ยาวครับอย่างที่บอกมันไม่ใช่นิยายมันเป็นนิทานเพราะงั้นอ่ะมันไม่ยาวแล้วเอ่อนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความคล้ายกับเหมือนเนื้อเรื่องของ Ace Combat แต่ไม่ได้คล้ายมากนะมันเหมือนแบบมีเขามีเค้าโครงอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเพลงเพลงจบของ Ace Combat ห้า Journey Home พอแปลไปปุ๊บเนี่ยแบบเฮ้ยคือลำดับเหตุการณ์เนี่ยไม่เหมือนกับเพลง Journey Home ที่เอามาเป็นเพลงจบของ Ace Combat มากเลยนะโอเคแล้วก็ การแปลเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าแปลยากมากยากชิบ คือคือให้แปล Ace Combat เนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดภารกิจมานะยังง่ายกว่าแปลไอ้ A Blue Dove for the Princess สิบเอ็ดบทอีก เพราะว่าคือผมอะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบอ่านนิยมนิยายอะไรขนาดนั้นเข้าใจไหมแล้วภาษาที่ใช้ในนิยายอะกับภาษาที่ใช้ใน Ace Combat อะแม่ง คือแม่งคนละอย่างกัน คือภาษาในนิยายมันจะมีความแบบกำกวมมีความต้องตีความต้องคิดมากกว่าเพราะงั้นอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าบางประโยคหรือบางคำอ่ะมันอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวนะแต่ว่าคือผมแปลพยายามเน้นความเข้าใจมากกว่าเอาที่ผมเข้าใจแล้วก็พยายามถ่ายทอดให้คนอ่านได้เข้าใจไปด้วยนะครับมันจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าลองโหลดมาอ่านดูแล้วกันนะครับไม่ยาวไม่ยาวแฟน Ace Combat ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่หรือเปล่านะสำหรับ Ace Combat ห้า ถ้าไม่มีก็คงเท่านี้แหละนะครับโอเคไปละสวัสดีครับ